ตรงไหนเนี่ย วันนี้วันเกิดอันนา เดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์อันนานะคะ เห็นอันนาด้วยแวบนึง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday liebe Annalena. Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะคะ อืม
ขอบคุณค่ะ
ของขวัญดูของขวัญยัง
ดูแล้วค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ อันนี้อ่านว่า ของขวัญ ของขวัญ
ตอนนี้วิชาภาษาไทยนะคะ
ของขวัญ เออ ไม่ใช่ ของขวัญเริ่มต้น
ถูกต้อง
อันสุดท้ายก็คือ รางวัลใหญ่
อ๋อใช่แล้วค่ะ
นะคะ ได้ เวลาไปแกะของขวัญแล้ว
Und dann gehe ich kochen und dann können wir verpulvern.
จะแกะอันนี้ก่อนเลย อันเล็กสุด สติกเกอร์ แฮร์รี่พอตเตอร์ Dankeschön, Alex. แล้วก็มีการ์ดสปอนจ์บ๊อบ เอ๊ะ กล่องสุ่ม Powerpuff Girl อยากได้มานานแล้ว จี เราอยากได้ตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้น่ารัก ได้ตัวอะไรเราจะไม่ดูกัด ตัวนุ่ม ตัวนุ่ม น่ารัก ไหนดูกัด น่ารัก นิ่มด้วย อุ๊ย มันเย็นเย็นอ่ะ Fühlt sich echt weich an. อันนี้ก็คือของขวัญของพี่ชายนะคะ อันนี้ ได้เวลาแกะอันนี้ต่อ คืออะไรนะ กล่องสุ่มเพชร อันนี้นะคะ เราอยากได้ตัวแมว แล้วก็อยากได้ตัวนี้นะคะ สาธุ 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 ขอให้ได้ตัวแมว สาธุ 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 โอ๊ะ เห็นอะไรบางอย่างอะ <gasps> ได้ตัวแมว
จริงเหรอ
ได้ตัวแมว น่ารัก อุ้ยได้ตัวแมว น่ารักอ่ะ เนี่ยตุ๊กตาเล็กๆก็
Lass mich gucken. Lass mich
ได้แมว
Abfrühstück holen.
อันนี้ อันนี้ก็ได้
Oh, Entschuldigung.
Das, das hier war, war ein, eins, das hier, was ich auch haben wollte. Das hier wollte ich auch haben mit den Ka- mit der Katze. Ist so süß.
Annalena,
Ja.
ich mach mich schon mal warm. Du kannst mir nachher zeigen, was du alles hast, ja?
Okay.
Das dauert mir nicht zu lange.
อยากแกะของขวัญรางวัลใหญ่แล้วว่า ดิ หัวมันใหญ่เกิน ดิ น่ารักไหม
น่ารัก
เนี่ยตุ๊กตาแมว
อืม
เนี่ย มันจะกอดอยู่อย่างเงี้ย ได้เวลาแกะอันต่อไปอุ๊ยดูการ์ดก่อนดูการ์ดอุ๊ยการ์ดการ์ดเป็นแบบเปิดด้วยอ่ะ อ๋อนี่ไงเราได้ตัวนี้นะคะ ตัวแมวที่เราอยากได้ มาการอง กล่องสุ่มมาการอง อันนี้นะคะเราอยากได้ตัว secret เพราะตัว secret เป็นตัว rainbow แล้วก็อยากได้ตัวตัวนี้สีชมพูแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตากิ่งตาน้ำก็ได้แต่เราอยากได้มากมากตัว secret อ่ะ เห็นการ์ดแล้วอ่ะแม่ ตัวอะไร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  ตัวอะไร เสียอะไร
หมีไข่ไข่ อุ้ยน่ารัก
อุ้ยน่ารัก อุ้ยหูมันไอ้นี่ได้ด้วย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ยน่ารักถอดชุดได้ด้วย อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักดูการ์ดหน่อย อุ้ยการ์ดน่ารักแต่มันบอกว่าเป็นตากิ้ง
อืม
อุ้ยน่ารัก โคตรนิ่มอ่ะ น่ารักอันนี้ก็ชอบชอบชอบทั้งหมดเลย อันนี้ของขวัญใกล้จะรางวัลใหญ่แล้วโอ้เทปติด เอ๊ะ อะไรเนี่ย เห็นอะไรบางอย่างอ่ะ กล่องสุ่มอีกแล้วใช่แต่กล่องสุ่ม
ร้องคือแค่เนาะ
นั่น อันนี้เราก็ชอบเอออันนี้เราอยากได้ตัวนี้นะคะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัว secret แล้วก็ตัวหมี
อืม
น่ารักทุกตัวเลย แกะตรงไหนเนี่ย แกะอย่างนี้เหรอ น่าจะมั้ง อีการ์ดก่อนหรือเปล่าเนี่ย โอเค ดูนะคะว่าได้ตัวไหน <gasps> ตัวหมีแพนด้า
น่ารัก น่ารักมากเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารักอะอุ๊ยอันนี้ถอดได้ด้วยเนี่ยอันนี้ถอดได้ น่ารักอะ มันน่ารักมาก ไหนดูการ์ดหน่อยสิ อุ๊ยการ์ดการ์ดก็สวยนะ อุ๊ยการ์ดน่ารัก ได้เวลา โอ้อันนี้หนักจัง คืออะไรเนี่ยไม่หนักจังอี ถุงสี สีแบบนี้ ไม่น่าจะใช่เบบี้ที คืออะไรนะ คืออะไรนะ ขอกรรไกรหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ตัดชิบแชบชิบแชบเลย คืออะไรเนี่ยโอ้โอ้แพ็คมาโคตรเยอะอะ แพ็คมาแบบหลายตัวมาก แบบหลายกล่องมาก อยากรู้อ่ะมันคืออะไร โอ้ หนักจังอ่ะ แม่มีหลายชั้นจัง ชั้นสุดท้ายแล้วมั้ง <gasps> เห็นอะไรบางอย่าง เห็นอะไรบางอย่าง คล้ายคล้ายรองเท้าเลยอ่ะ <gasps> รองเท้า อุ๊ยสวยอ่ะ อุ๊ยน่ารักอุ๊ยมันเป็นล้อ มันเป็นล้อใส่ถุงมา แม่กล่องไม่ต้องทิ้งนะกล่องหนูยังเอา จิตัดไม่ออก ตัดไม่ออก <gasps> สวยอ่ะเป็นรองเท้าโรลเลอร์สเก็ตนะคะ อุ๊ยสวยอ่ะ ไหนลองลองใส่ดิว่าใส่ได้ไหม โอ้มีเชือก
ใส่ถุงเท้ายัง
ใส่แล้ว โอ้รองเท้าหนักเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ โอ้ ก็ใส่ได้นะ แป๊บนึงนะ แล้วกดปุ่มยังไงอ่ะ กด กดยังไง
มาให้ออกมานี่ออกมา
อ๋อนี่ไง
อืม
ว้าย โอ้โห
โอ้ยหัวแตก
แป๊บนึงนะ ติดสายชาร์จ
ถอดออกแป๊บนึงสิ
อยากให้ทุกคนเห็นว่าเราร้อนเลยยังไงเนี่ย ขอให้มันไม่ตกนะ ใส่ข้างหนึ่งก่อน ไว้ไว้ลื่นลื่นลื่น อะไรติดเนี่ย บังคับโคตรยากอ่ะ แค่นี้จะลื่นหัวแตกอยู่แล้วเนี่ย เออ พอแล้วไอ้รองเท้า อยากแกะ แกะ ลำมันใหญ่แล้ว
ถอดก่อนสิแล้วค่อยมานี่
เออ แล้วก็เป็นรองเท้าปกติได้เลยเหรอ อือ อ่ะ ได้เวลา ของขวัญอันใหญ่แล้ว ใช้เป็นรองเท้าปกติได้เลยเนี่ย เหมือนมันหลวมนะ ดีนะ
อืม
ดีนะมันหลวมอ่ะ ได้เวลาแกะรางวัลใหญ่ โคตรใหญ่เลย
ระวังหกระวัง
มันหนักนะ
ไม่ต้องเปิดมันเปิดอยู่แล้ว
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย เออ แล้วในนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โห มีของเล่นโคตรเยอะอ่ะ โอ้โห แล้วก็มีอันนี้ โอ้โห มีโคตรเยอะเลยอ่ะ
มา
หมดแล้ว ไหน
ต้องเป่าอันนี้ก่อน ต้องเป่าอันนี้ก่อนกระบะใส่ทรายอ่ะ
เหรอ
อืม
อ๋อ นี่ไง
อืม
บาใส่ทราย อุ้ย มีบ้านด้วย โอ้โห กระบะใส่ทราย เล่นตรงนี้เลยได้ไหม
Muss man was sagen? Okay.
Was ist das denn?
เอิม
Der ist für zum
ซัน
Ah, dann muss ich das draußen machen. Wenn das nicht hier drin, das gibt mir eine Sauerei.
Sand, den, den man, ähm, den man so wie Slime spielen kann. Ich finde das echt süß.
Oh, ist sogar heiß. Sehr schön.
Nein, ne? Hast du die Große gesehen?
Hm? Die große was?
Die hier?
Große?
Die, die haben auch große, ne?
Ähm, nein. น่ารักอ่ะ ไหนลองถอดอันนี้ดิ อุ๊ยมันถอดได้น่ารัก
อืม
ถอดก่อนว่ามันมันเป็นยังไงสภาพ อุ๊ยสภาพมันก็ไม่ขี้เหร่นะพอถอดอ่ะ
อืม ใส่แล้วน่ารักกว่า
อืมใส่จะน่ารักกว่า มันก็เลยมีมาให้ไง ถ้าไม่ถ้ามันเป็นตัวสีดำเลยมันจะไม่ค่อยน่ารัก อุ๊ยแป๊บนึงนะ มันหมุนหัวได้
เนาะ
นึงนะ
เสร็จแล้วนะ กระบะใหญ่มาก
โอ้โห มันเนี่ยมันแม่แม่ดูนะ
อืม
มันหมุนหัวได้เหมือนลาบูบูเลยเนี่ย
โอเค อืม
เนี่ยแหละ จึงอยากได้ มันน่ารัก น่ารัก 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 น่ารักเวลาเราเต้น สีฟ้าใจเย็นๆเวลาเราเต้นน่ารักน่ารัก สีฟ้าใจเย็นๆ เวลาเราเต้นน่ารักน่ารัก เวลาเราเต้นน่ารักน่ารัก
Ist fertig aufgepustet, Annalena.
โอเค
อืม Guck,
ว้าว
sieht schön aus.
Boah, ist das groß. Oh.
Kann man hier vorher liegen, ne? Die Sachen hier.
วันเกิดเรามีแค่นี้นะคะ ขอให้วันเกิดทุกคน ทุกคนโชคดีเหมือนเรานะคะ ที่ได้แกะ Baby Three แล้วได้ตัวที่เราชอบทุกตัวเลย <laughs> สำหรับนี้ เออ
คลิปนี้
เออเออคลิปนี้ เออ
เอาลืมหมดแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ